เขามีความในใจอะไรจะบอกคุณ คนที่ ไม่ได้พูดคุยกัน คนที่อยู่ห่างกัน คนที่อยู่ไกลกัน เขามี ความในใจอะไรจะบอกกับคุณเราดูพลังงานไพ่กันนะทุกคน เป็นดวงโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ เขามีความในใจอะไรจะบอกคุณ คนคนนี้ เป็นพลังงานโดยรวมนะ เป็นคลิปแรนดอม เขามีความในใจอะไรที่จะบอกกับคุณ คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ได้พูดคุยกัน คนคนนี้เป็นคนที่อยู่ห่างไกลกัน คนคนนี้เป็นคนที่ห่างเหินกัน เขามีความในใจอะไรจะบอกคุณเวลานี้ เป็นดวงโดยรวมนะ5 ใบนะ เขามีความในใจอะไรที่จะมาบอกกับคุณ คนคนนี้ The Magician คนนี้คนทางไกลนะ เป็นคนทางไกลนะ ใต้สำรับ Magician เขาอยากจะบอกว่าเขาคิดถึงคุณนะ คนคนนี้ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เขาคิดถึงคุณนะ คนนี้เขารู้สึกดีกับคุณมากๆ คนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เขาคิดถึงคุณมาก เขารู้สึกดีกับคุณมากๆ คนคนนี้ คนที่อยู่ห่างไกลกัน ที่ผ่านมาคุณสองคนมีความขัดแย้งต่อกัน ที่ผ่านมาคุณสองคนมีความไม่เข้าใจกัน ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เวลานี้เขาคิดถึงคุณมากๆ คนคนนี้ คนที่มีประเด็นต่อกัน คนที่ไม่ได้พูดคุยกัน เขาอยากจะบอกว่าเขาคิดถึงคุณมาก เวลานี้เขารู้สึกดีกับคุณ เขาคิดถึงคุณมากๆ คนคนนี้ ชาวธาตุดินประสบการณ์มังกร เขาคิดถึงคุณมากๆ คนคนนี้ เขาอยากจะมาดูแลคุณ เขาอยากจะมาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณ คนคนนี้เขาอยากจะบอกว่า เขาอยากจะมาดูแลคุณ อยากจะมาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณ คนคนนี้ คนที่ห่างกัน คนที่ไม่ได้พูดคุยกัน ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เขาจะเดินทางมาจริงๆ คนคนนี้ เขาจะเดินทางมาหาคุณ เขาจะมาดูแลคุณ คนคนนี้ เขาอยากจะบอกว่าเขาจะมาดูแลคุณ จากการที่ไม่ได้พูดคุยกัน จากการที่ทะเลาะกัน จากการที่อยู่ห่างเหินกัน เวลานี้เขาอยากจะบอกเขาคิดถึงคุณมากมาย คนคนนี้คิดถึงคุณมากๆนะ เขาอยากจะมาดูแลคุณ เขาอยากจะมาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะ เขาจะมีการเดินทางมาอย่างแน่นอน ชาวประสบการณ์ก่อน คนคนนี้เขาจะเดินทางมาหาคุณ เขารู้สึกดีกับคุณมากๆ คนคนนี้ The Magician ทุกสิ่งทุกอย่างเขาต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนนี้ เขารู้สึกดีกับคุณมากๆนะที่ผ่านมา เขาเป็นคนที่มีจิตใจดี คนคนนี้ เขาจะมาดูแลคุณนะ คนคนนี้ เขาอยากจะบอกว่าเขาคิดถึงคุณ เขาอยากจะมาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณ